มาละมาละ โอ้โหโคเบโค โคเบโคสีเขียว
เอส
ของ
เค สองร้อย
เอ เค ของสองร้อยของ
ของสำเริงเดชนะ
ของสำเริงเดชซื้อมาจากไหน
มาจาก นู่นแหละท่าเรือ
<laughs> อืมกำลังทำอะไรกันนี่กำลังขุดหาแยะ
กำลัง วางท่อนี่
โอ้
ท่อทางลูกรัง
ผมก็ว่าอยู่เอ้ยมันฝังมันขุดหาแย้นะมันแย้ตัวใหญ่จังเลยอะไรไม่น่าใช่ฝังท่อ
ของท่อประมาณแปดท่อแปดท่อนนะ
แปดท่อนแสดงว่าวันนี้คืองานสุดท้ายของวันนี้
น่าจะใช่อย่างนั้นนะ
ว้าย เฮ้ย เห็นมั้นี่ผมเป็น เล็กนี่นี่เล็กนี่นี่ นี่ครับ ของไทหนองสูงนะครับนี่โอ้โหสูงให้นี่ของสำเริงเดช ว้าย เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อเนาะ